เพื่อนๆ ก็โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับนี่ลืมกาแฟยังเนี่ยเอ๊ะ เอ้ย เอ้ยวันนี้เราจะไปช่วยช่างตี่ย่ำนากัน นั่งเลย ไปดิ เอา นี่เอา ชอบไปนาแต่ไม่ค่อยได้พาไปนะครับ ก็ขุบอยู่นาแล้วก็อันนี้ลากรถผมไป อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกัน นี่ ของกาแฟนะไม่ใช่ของมนุษย์นะเนี่ย ไปครับเพื่อนตอนนี้เราเดินทางออกกลางทุ่งแล้ว โอเคครับเพื่อนเดินทางมาถึงแล้ว แน่แปลงนี้นะครับ แฟลง ไปครับเพื่อนลงย่ำแล้วนะฮะ ตีข้ามทางไหนอะ ฮะ นี่รอยเขาดึงไว้บ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปย่ำข้างล่าง ข้ามมาทางไหนไม่น่า โอ้เดี๋ยวเดินงี้ดีกว่าอันนี้หัวคณะใหม่เขาด้วยไม่อยากไม่อยากไม่อยากข้ามเดี๋ยวขาด โอ้โหลึกกันเนี่ย แปลงนี้เขาจะหยอดเอานะฮะ โน่นแฟร์ข้ามฝั่งไปแล้ว ไวจริงๆ โอ้โหตรงนี้ขึ้นแห้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะสกีขึ้นนะครับเพื่อนๆใช้ที่รูสี่ เอาลูก ให้ย่ำเยอะๆเลย โอ้ยแน่น ออกละ อืม ปกติใช้ที่รูสามนะฮะอันนี้ก็เอามาที่สี่ อันนู้นเอาขึ้นไปแล้วข้างหนึ่ง ก็จะตุยหน่อยแหละ แต่ก็ลูกจะจิ้มเน้นๆเลย สับให้แหลกไปเลยครับเพราะดินค่อนข้างแข็ง เน้นๆ ก็จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆลองนี้เหนียวหน่อย อืม แล้วก็เดี๋ยวจะให้จ่าบอมกับช่างตีเขาลงมาดึง อืมเอียงตกล่องรถปั่น โอเคเพื่อนอันนี้ขึ้นมาอันบนแล้วตรงเนี้ย ที่แรกเป็นสองอันนาแปลงเนี้ยแล้วทีเนี้ยดึงเลนข้างบนลงมาปราบลงมาให้เป็นอันเดียว อันล่างไม่ได้ปั่นพื้นแข็ง โอ้เอียงเอียงเอียง เนี่ย เดี๋ยวมันจะย่ำให้มันเป็นให้เป็นเลนอย่างนี้ไง ให้หน้าดินแตกๆหน่อยเวลาหยอดข้าวจะได้หยอดติด โอ้โหเดี๋ยวเลยเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ <laughs> คว่ำง่ายๆเลยครับ กระดานรูปเชือกอะ เราจะวนไปเรื่อยๆ ให้ลูกขุบจิกจิกจิกให้แตกเป็นเลนให้ได้ครับ ไปไงเนี่ยเรื่องนี้เหรอ ลื่นว่ะตี โอ้ย ไปครับเพื่อนๆอันนู้นละแข่งโก๊กเลยนะล่างนะ อืม เป็นตมเลยอะ โอ้ยเหยียบไม่ลงเลยเพื่อนๆแข็งโก๊กเลย เพราะว่าเราดึงดึงหน้าดินไปทางล่าง <laughs> เนี่ย โอ้ ใครควรละเพื่อนๆพอได้อยู่ ผลนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละต้องต้องทำไปก่อนทีนึงอ่ะ ผลหน้าเลยฮะมันดึงได้ใหม่ ก็อันบนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่รอยก็เสร็จแล้วนะฮะรออีกสองรอยรอยครึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหยอดข้าวนะฮะแต่ยังไม่วันนี้น่าจะหยอดไม่ได้เพราะว่า เละ เหลวอาจจะไหล เป็นตมเลยนะครับ อ่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะต่ำ จะลุ่มหน่อย แล้วก็ดึงดึงไม่มาแล้วนะครับเพื่อนๆถึงแข็งแล้ว ก็คราวนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แหละครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ทีมงานเราก็เสร็จเรียบร้อย แฟไม่ห่างชอบขึ้นโก้ง ฮะ แม่ไฟสูงไฟสูง เออ โอ้โห ไป โอเค <laughs> ตกไปในคลองคว่ำอีก ไปเราถอยกลับลำบ้าง เชี่ยว ไปแล้วจ่าบอมอะ เดี๋ยวผมมีแหนบนุ่มไหมเพื่อน เด็กนะแปะเอ้ยนุ่มนี่วา <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะโอ้โหกลับมืดเลยครับวันนี้ ไองานเราไม่นานหรอกบัวกินน้ำก็เจี๊ยบกันเลยดิ เด็กกาแฟยังอยู่กับเรา ไม่ทิ้งครับไอตัวนี้ ชอบออกทุ่งครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับเพื่อนๆมืดจัดไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันตรายมาก